คุณเจี๊ยบสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับคุณเจี๊ยบมีคำถามอะไรถามคุณหมอสมบุญได้เลยครับ
ครับ สวัสดีครับคุณเจี๊ยบ
คือ เอ่อคบกับแฟนมาห้าปีแล้วนะคะเออตอนนี้แฟนอายุสี่สิบสามนะคะ
ครับ
ครับ
แล้วเออแกเป็นความดันโลหิตสูงแล้วก็แกทานเหล้ามาตั้งแต่สมัยแกหนุ่มๆจนจนแกแก่แล้วเนี่ยแกก็ยังไม่เลิกทานแกจะทานหนักมากจนเอ่อพอมีเพศสัมพันธ์กับแกเนี่ยหลังๆรู้สึกว่าน้ำอสุจิแกจะน้อยลงมาก
อืม อือฮึ
อ๋อครับ
อือฮึ
จนล่าสุดนี่คือมันไม่มีเลยอ่ะก็เลยกลัวว่าจะมีบุตรยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ๋อ
ครับ ไม่ทราบว่าคุณเจี๊ยบสามีเนี่ยหลั่งน้ำอสุจิได้บางครั้งบางครั้งหลั่งไม่ได้ใช่ไหมครับ ผมเข้าใจถูกต้องใช่ไหมครับ
โอ้มัน อืมเออแกหลั่งได้แต่ว่ามันไม่มีอะค่ะ
อ๋อหมายถึงว่าถึงจุดสุดยอดโดยไม่มีน้ำอสุจิออกมา
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อโอเคโอเคครับเป็นไปได้ครับ
อย่างนี้เป็นไปได้เหรอครับคุณหมอ
เป็นไป
อ๋อ
อือฮึ
ได้ครับ นะฮะ
อ๋อเหรอคะ
อันนี้ในกลุ่มนี้เราเรียกว่า an ejaculation นะฮะ
อืม
ค่ะ
คือคนไข้หลั่งน้ำอสุจิออกมาแล้ว มันไม่มีน้ำออกมา
อืม
มีความรู้สึกว่าถึงออร์แกซึมถึงจุดสุดยอด
อ่า
อืม
แต่ไม่มีน้ำอสุจิออกมา
อืม
อืม
พวกนี้เป็นได้สองกรณีนะฮะ
ครับ
กรณีที่หนึ่งก็คือว่าหลั่งออกมาแล้วย้อนเข้าไปในกระเพาะปัสสาวะหมดเลยนะฮะ
อ๋อ
กรณีที่สองคือถึงจุดสุดยอดแต่ไม่มีการบีบตัวของถุงเก็บน้ำอสุจิไม่หลั่งออกมาเลย
อ๋อครับ
นะฮะ
ค่ะ
เราต้องแยกก่อนว่าเป็นกรณีไหนนะฮะ
คราวนี้สามีของเอ่อคุณเจี๊ยบ
คุณเจี๊ยบ
เจี๊ยบค่ะ
ค่ะ
อายุสี่สิบสามแล้วก็ทานสุราใช่ไหมทานเหล้าใช่ไหม
ครับ
ทานทานบ่อยมากตั้งแต่หนุ่มๆแล้วอะค่ะ
ทานบ่อยมากแล้วก็อ้วนนะฮะ
ครับ
ค่ะ
โอเค
นะฮะคุณเจี๊ยบฟังเข้าใจนะฮะ
ค่ะ
การที่สามีถึงจุดสุดยอดแล้วน้ำอสุจิไม่ออกมาเนี่ยหนึ่งคือมาแต่ย้อนกลับเข้าไปในกระเพาะฉี่
อืม
สองคือไม่มีการบีบตัวออกมาเลย
อือฮึ
อืม
นะฮะ
ค่ะ
วิธีแยกสองกรณีนี้ง่ายมาก
ครับ
พอคนไข้ร่วมเพศเสร็จแล้วเนี่ยเก็บน้ำปัสสาวะมาตรวจว่ามีตัวหรือเปล่า
อ๋อ
ถ้ามีตัวมากพอสมควรแสดงว่ามัน
ค่ะ
มันย้อนกลับเข้าไป
ย้อนกลับเข้าไปกระเพาะฉี่หมด
อืม
ครับ
พวกนี้อาจจะเกิดจากยาบางอย่างอาจจะเกิดจากคอกระเพาะปัสสาวะบีบตัวไม่ได้
อือฮึ
อืม
นะตรงหูรูดคอกระเพาะปัสสาวะบีบตัวไม่ได้ที่พบบ่อยอันดับหนึ่งคือเบาหวานร้อยละห้าสิบเป็นจากเบาหวาน
อืม
อืม
ที่
อืม
ค่ะ
พบรองลงมาจะเป็นยาบางตัวนะฮะยากลุ่มที่รักษาพวกต่อมลูกหมากโต
ค่ะ
ครับ
นะฮะกลุ่มที่ออกฤทธิ์เป็น alpha blocker คือคือยับยั้งการบีบตัวของกล้ามเนื้อเรียบ
อือฮึ คุณความ
อืม
นะฮะ
ดันโลหิตสูงนี่มีโอกาสไหมคะ เพราะเข้าใจว่าแฟนทานยาด้วยใช่ไหมคะ?
ใช่ครับ ยาความดันโลหิตบางตัวก็มีนะฮะ
ค่ะ
อืม
ครับเพราะว่ายาความดันยาลดความดันโลหิตบางตัวก็มีฤทธิ์แบบนี้นะฮะทำให้
ค่ะ
ค่ะ
กล้ามเนื้อหลอดเลือดไม่ไม่บีบตัวทำให้ความดันลดลง
อืม
ก็ทำให้หูรูดมันปิดไม่ค่อยได้ตรงคอกระเพาะปัสสาวะมันก็ย้อนกลับเข้าไปได้อีกกรณีหนึ่งคือพอถึงจุดสุดยอดแล้วถุงถุงเก็บน้ำอสุจิไม่มีการบีบตัวเลย
อืม อืม
นะฮะ
กรณีนี้ต่างจากกรณีแรกไงครับ
กรณีนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นจากเบาหวานอยู่ดีก็จะ
อ๋อ
อืม
เป็นจากเบาหวานอยู่ดีนะฮะ
อืม
แล้วก็มียาบางชนิดเหมือนกันที่ทำให้มันบีบตัวไม่ได้
อืม
นะทั้งสองกรณีพบจากสาเหตุคล้ายๆกัน
ครับ
แต่กรณีแรกที่ย้อนเข้าไปในกระเพาะปัสสาวะเนี่ยที่พบอันดับหนึ่งคือไปคว้านต่อมลูกหมากมานะฮะ
อืม
อืม
พอไปคว้านต่อมลูกหมากที่คนสูงอายุเป็นต่อมลูกหมากโต
ค่ะ
แต่พอดีส่วนใหญ่จะทำหลังหกสิบปีแล้วคนกลุ่มนี้ไม่ค่อยต้องการจะมีบุตรแล้ว
อือฮึ
ก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยกังวลเรื่องนี้
ไม่มีปัญหาอ่า
อือฮึ
แต่แพทย์บางท่านก็ลืมบอกว่า ตอนจะคว้านต่อมลูกหมากให้เนี่ยลืมบอกไปว่าหลังจากทำแล้วประมาณร้อยละเจ็ดสิบคุณอาจจะไม่มีน้ำอสุจิออกมาหลังการมีเพศสัมพันธ์คนไข้บางรายตกอกตกใจมาหามาหาเรา คุณหมอเดี๋ยวนี้ยุ่งยังไงมันน้ำมันหายไปไหนอยากจะให้มันออกมาถ้ามันเห็นแล้วมันมีความสุข
มันหายไปไหน
ผมบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณลุงมันไม่มีอันตรายอะไรเป็นผมแล้วผมชอบเตียงเติงมันแห้งดีด้วยซ้ำไปนะใช่ไหมคนไข้ผมไม่ได้ถ้าเห็นแล้วมันมีความสุขนะฮะก็อธิบายกันนาน
โอ้ครับครับ
ครับ
ค่ะ
นะฮะ
ไอ้ไอ้กรณีที่ว่าอย่างนี้ที่มันเข้าไปในกระเพาะปัสสาวะแล้วปัสสาวะมาเนี่ย
แล้ว
ถ้าเขาสังเกตเองเขาจะดูไม่เห็นไม่มีทางเลย
ไม่เห็นดูไม่ออกแล้วดูไม่ออก
ต้องใช้
ยังไงก็ต้อง
ครับพอ
กล้อง
ไปไป
มันละลายแล้วต้องใช้กล้องดูว่ามีตัวหรือเปล่าแต่ทั้งสองกรณีนี้ถ้าถ้าไม่ต้องการมีบุตรแล้วจะไม่มี
ต้องใช้กล้องส่องดูถึงจะแยกได้
ไม่มีปัญหา
อันตรายอะไร ใช่ครับ
ถึงจะ
แต่
บีบหรือย้อนกลับไม่มีปัญหา
แต่อย่าลืมต้องเช็คเบาหวานเสมอนะโอกาสเป็นเบาหวานนี่ไม่ต่ำกว่าร้อยละห้าสิบในกรณีของของของสามีของคุณน้อยนี่นะฮะ
ค่ะ คุณเจี๊ยบ
คุณเจี๊ยบโทษนะครับคุณเจี๊ยบ
ค่ะ
ค่ะ
น้อย
นะฮะ
ครับ
อ๋อแต่แกยังไม่เคยเช็ค
คุณเจี๊ยบคิดว่าสามีเป็นเบาหวานด้วยหรือเปล่าครับ
ไม่ยังไม่ได้ไปเช็คเลยค่ะ
อ๋อไม่ได้เช็คเลยแต่
อืม
ครับ
โอกาสก็มีสูงนะเพราะอ้วนด้วย
ครับ
อ่าน้ำ
คราวนี้สมมุติว่าเช็คแล้วเป็นเบาหวงเบาหวานมีการย้อนเข้าไปในกระเพาะปัสสาวะจริงต้องการมีบุตรจะทำยังไงนะฮะ
ความดัน อืม
ก็มีการเอาตัวอสุจิที่มันย้อนเข้าไปหนึ่งให้ยาก่อนให้มันปิดถ้ามันให้แล้วไม่ได้ผลนะฮะ
ค่ะ
ก็เอาตัวอสุจิที่ปนน้ำปัสสาวะเนี่ยมาปั่น ปั่นเลือกตัวมาแล้วก็เอาตัวไป
อืม อืม
อืม
เลือกมามาทำวิธีการผสมเทียม
ครับ
นะฮะ
โอ้ตอนนั้นตัวมันไม่ระโหยโรยแรงหมดแล้วนะฮะ
ครับ
ว่ายในน้ำปัสสาวะแล้วก็ถูกปั่นจนเวียนหัวแล้วจะเอามาฉีด
ครับก็ก็มีบุตรยากขึ้นใช่แต่ก็เป็นวิธีที่ทำได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
อืม
ถ้าทำไม่ได้ผลจริงๆก็ถึงจะเอาตัวนี้คัดมาฉีดเข้าไปในไข่โดยตรงเลย
อืม
นะอันนั้นก็คือวิธีสุดท้ายนะ
ครับ
แต่ในกรณีที่แบบว่า มันไม่ออกมาเลย อันนี้เอามาปั่นก็ไม่มีประโยชน์เพราะมันไม่ออกมาเลย
ไม่มีอะไรให้ปั่นอ่า
ครับ กรณีนี้ถ้าใช้ยาคล้ายๆกันไม่ได้ผลเนี่ยก็จะมีเครื่องมือที่ใส่เข้าทางรูทวารหนัก นะฮะ
เอ๊ะ
แล้วมันมันจะเป็นไฟฟ้านะฮะเอาไปวางตรง
อ่า
อือฮึ
หลังต่อมลูกหมาก
อ่า
ตรงต่อมลูกหมากจะมีถุงเก็บน้ำอสุจิอยู่
ครับ
นะแล้วก็ใช้ไฟฟ้ากระตุ้นแต่ปวดค่อนข้างปวดนะ ผมเคยเห็นรายเดียว
ตุ้นแล้วมันจะหลั่งเหรอฮะ
ที่ กระตุ้นให้มันบีบตัว นะกระตุ้นแล้วก็มีคนหนึ่งเนี่ยถือกระป๋องรองเอาไว้ที่ตรงองคชาต
อ๋อ
แล้วก็กระตุ้นนะฮะถ้ากระตุ้นแล้วไม่มันยังไม่บีบตัวก็ต้องเพิ่มโวลเตจมากขึ้นมากขึ้น
โอ้เจ้าประคุณ โอ้โห
อันนี้ค่อนข้างปวดยอมรับเลยนะฮะ
แค่ คุณหมอบอกสอดใส่ผมก็มึนแล้วฮะ
ไม่แต่ถ้าสมมุติว่าไม่ใช่กรณีมีบุตรแต่ว่าเป็นกรณีปกติแต่มันว่ามันไม่ยอมออกมาไม่ใช่ย้อนกลับนะคะ
ครับ ครับ
อันนี้มันรักษาได้ไหมคะหรือว่ามันจะเป็นอย่างนี้ไปก็คือต้องยอมรับว่า
หมายถึงที่ไม่ได้ย้อนเข้ากระเพาะปัสสาวะแต่ว่ามันไม่บีบ
ใช่ใช่แต่ว่า
ไม่
มันไม่
ออกมา
บีบตัว
บีบเนี่ยมันรักษาได้ไหมคะ
ครับ รักษาได้ไหมก็คือใช้ยากลุ่ม เขาเรียกว่า alpha adrenergic คือคือทำให้มีการบีบตัวของกล้ามเนื้อเรียบ
อืม
นะฮะซึ่งได้ผลบ้าง
ค่ะ
นะฮะแต่ก็ไม่ได้ทุกรายครับ
แล้วรายที่เอาสอดใส่ทางทวารหนักแล้วก็ปล่อยกระแสไฟฟ้าอันนี้มาก่อนหรือหลังยาที่ว่าเนี่ยครับ
เอ่อ ก็ คิดว่ามันมันวิธีนี้ใช้กันไม่นานไม่ไม่กี่สิบปีเองนะฮะ
อ๋อครับ
ส่วนยาก็ไม่กี่สิบปีพอๆกัน
อืม
นะฮะแต่ว่า
อย่างไหนที่คุณหมอ recommend ฮะ
ปกติต้องเป็นขั้นเป็นตอนครับไม่มีใครไม่ใช่ว่ามาถึงแล้วอยากจะใช้แบบสอดเข้าทางรูทวารหนักแล้วมันเจ็บมากนะฮะ
อ๋อครับ อ๋อครับก็นั่นแหละสิครับผมก็น่าจะเจ็บ
มันเจ็บมาก ครับ นะฮะเพราะว่าไฟฟ้ากระตุ้นทีคนไข้จะเกร็งนะฮะ
อ๋อ
แล้วก็ เราต้องใช้วิธีง่ายๆก่อนว่าใช้ยารับประทานไม่ได้ผลถึงจะใช้วิธีกระตุ้นด้วยไฟฟ้า
ครับ
ครับ
นี่สำหรับกรณีที่ทั้งสามีภรรยาอยากจะมีบุตรจริงๆเลย
ใช่ครับ
โอ้โหต้องยกนิ้วให้เลยนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วถ้านี้ถามเผื่อนิดนึงค่ะว่าสมมุติสมมุติว่าถ้าถ้าแฟนคุณเจี๊ยบเริ่มควบคุมน้ำหนักคล้ายๆลดลดความอ้วนน้ำหนักดี
ถึงถึงวิธีนั้น อืม
ครับ
ขึ้นความดันโลหิตดีขึ้นดื่มสุราน้อยลงเนี่ยจริงๆ สถานการณ์จะดีขึ้นไหมคะถ้า
เออ
เอ่อเข้าใจว่าถ้าเกิดว่ามันเกิดจาก ความเสื่อมของ พวกแอลกอฮอลิซึมที่ดื่มเหล้าเป็นประจำแล้วเส้นประสาทเสื่อมเนี่ย
อืม
ถึงหยุดแอลกอฮอล์แล้วเนี่ยคงไม่ทำให้แย่ลง
อืม
นะแต่ว่าการฟื้นเนี่ย
อาจจะไม่ได้สมบูรณ์
ตอบไม่ได้แต่โอกาสที่จะดีขึ้นคงจะน้อยครับ
ค่ะ
อืมครับครับ
อืม
นะ
ค่ะ
คุณเจี๊ยบว่าไงครับ
ก็คือต้องพาแกไปตรวจเบาหวานใช่ไหมคะ
ค่ะ
ต้องตรวจแน่นอนเลยครับเบาหวาน
ครับควรจะไปตรวจครับ
นะคะ
อืมค่ะแล้วถ้าเกิดแกพักผ่อนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยจะมีส่วนดีขึ้นไหมคะ
พักผ่อนมากขึ้น
พักผ่อน
ก็ถ้าถ้าร่างกายแข็งแรงขึ้นหยุดเหล้าออกกำลังกายสม่ำเสมอพักผ่อนได้เต็มที่ก็อาจจะมีโอกาสฟื้นเองได้บ้างแต่แต่ต้องบอกว่าไม่มากนักนะฮะ
หยุดเหล้าอะไรอย่างเงี้ย
โดยเฉพาะถ้าเป็นจากเบาหวานแล้วเส้นประสาทเสื่อม
ค่ะ
ครับ
คือเบาหวานไม่ดีนานๆเส้นประสาทเสื่อมมันก็ ถึงหยุดยามก็ไม่ค่อยฟื้น
อืม
นะฮะ
แล้วถ้าเป็นเพราะความเครียดนี่เป็นไปได้ไหมคะ
ความเครียด
ความเครียดเนี่ยจะทำให้ที่พบที่พบนะฮะจะเป็นกรณีที่ไม่หลั่งน้ำอสุจิ
ค่ะ
หรือไม่แข็งตัวหรือแข็งตัวได้แต่ไม่หลั่งน้ำอสุจิ
อืม
นะฮะ
อ๋อ
อืม
อย่างนี้คือไม่ถึงจุดสุดยอด
คือคือไม่ถึงจุดสุดยอด
อ่
อ่า
ใช่นะฮะคือ
า
ค่ะ
เป็นกรณีที่ไม่ถึงจุดสุดยอดและไม่หลั่งน้ำอสุจิ
แล้วถ้าถึงแล้วแต่เอ่อปริมาณน้ำน้อยอย่างนี้เป็นไปได้ไหมคะ
เอ่อถ้าถึงและปริมาณน้ำน้อยนี่ผู้ชายสูงอายุเป็นทุกคนนะฮะ
อ๋อค่ะ
เป็นทุกคนเลยนะฮะ
เพราะพอดีไม่ได้ยุ่งกันประมาณเดือนหนึ่ง
การสร้างน้ำอสุจิจะลดลงแล้วก็เวลาน้ำอสุจิออกมาเนี่ยปริมาณจะน้อยลงแล้วก็มันจะไม่เป็นก้อนขาวๆข้นๆเหนียวๆเหมือนตอนหนุ่มๆ
อืม
มันจะใสๆฮะ
นะฮะ
อ๋อค่ะ
มันจะมันจะละลายเร็วขึ้นใสขึ้น
อ๋อเป็นน้ำค่อนข้างจะเป็นเอ่อ
ใช่ไหม คุณฮาร์ดอาจจะนึกออกตอนวัยรุ่นเนี่ยโอ้โหออกมาขาวเป็นก้อนแข็งๆเลยนะทิ้งไว้สักยี่สิบนาทีค่อยเริ่มละลายปัจจุบันนี้ออกมาปั๊บก็ละลายเลย
ค่ะ
อ๋อ
นะฮะ
เข้าใจแล้ว
เข้าใจนะนึกภาพออกนะฮะ
อ่า ครับครับ
ค่ะ
เมื่อไม่นานมานี้เองครับคุณหมอ
ครับมีประสบการณ์ตรงนะฮะครับ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับคุณเจี๊ยบครับ
ค่ะขอบคุณนะคะคุณเจี๊ยบ
ครับด้วยความยินดีครับ
ครับ